บีแหลมสิงห์ทีวี นำเสนอโดย
Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น คิดได้เกินคาด ไปได้เกินใคร ขนมปังฟาร์มเฮาส์ ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ดับเบิลยู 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 ดอท บีแหลมสิงห์ทีวี ดอท คอม ดูวันนี้ พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีก
ผมเนี่ยในใจผมชอบเทียโก้ ในการเล่นฟุตบอลนะครับแน่นอน Man of the Match เนี่ยมันเป็นเป็นซาดิโอมาเน่อยู่แล้ว แต่ผมคิดว่าข้อหนึ่งของเทียโก้คันดาร่านี่น่าสนใจมากนะครับ เป็นคนที่เล่นฟุตบอลได้ ช่วงนี้เหมือนกับกำลัง top ขึ้นมาเล่นได้อย่างน่าสนใจนะครับแล้วก็ซาดิโอมาเน่ เป็นอีกคนหนึ่งครับที่เล่นเพื่อพิสูจน์ตัวเองมาโดยตลอดนะครับว่าเขามีความสำคัญกับแผนการเล่นของเยอร์เก้นคล็อปป์ขนาดไหนในการลงสนามในแต่ละนัดแต่ละแมตช์นะครับเขาเป็นคนสำคัญจริงๆสำหรับซาดิโอมาเน่นะครับแน่นอนแหละครับฟุตบอลมันไม่มีใครที่สามารถจะยิงได้ทุกนัดมันจะต้องมีช่วงเวลาที่ฟอร์มตกนะครับช่วงเวลาที่ตอสแอะแอะนะครับมันก็ต้องมีอยู่แล้วเพราะนักฟุตบอลทุกคนก็คือมนุษย์ คนหนึ่งเหมือนกันนะครับคนหนึ่งเหมือนกันซาดิโอมาเน่ก็พิสูจน์ตัวเองได้อีกครั้งหนึ่งลิเวอร์พูลอยู่ในเส้นทางของ quadruple นะครับ หลังเกมดีกว่านะครับจากการที่ลิเวอร์พูลเนี่ย ชนะ ทางแมนซิตี้ สามสอง นะครับเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพครั้งแรกในรอบ สิบ ปีครั้งสุดท้ายที่ชิงก็คือปี สองพันสิบสอง นะฮะครั้งนั้น ภายหลังเกมครับเยอร์เก้นคล็อปก็ออกมากล่าวนะครับว่าเขามีความภูมิใจอย่างที่สุดในตัวของนักฟุตบอลนะครับมันยอดเยี่ยมมากนะครับโดยเฉพาะฟอร์มในครึ่งแรกเนี่ยคือหนึ่งในการเล่นที่ดีที่สุดของทีมเลยทีเดียวนะครับ คล็อปบอกว่าฟุตบอลในครึ่งแรกของผมเนี่ยสมบูรณ์แบบมากนะครับเราทำทุกอย่างเข้าทางไปหมดเรายิงประตูได้อย่างถูกที่ถูกเวลานะครับเราเล่นได้เด่นมากๆผมรักทุกวินาทีของเกมในครึ่งแรกแต่คุณต้องไม่ลืมนะครับว่าเราแข่งขันกับใครนะก็บอกแบบนี้นะครับเขาบอกครับบอกว่า ครึ่งหลังมาเนี่ย ครึ่งหลังมาเกมมันเปิดปุ๊บเลยนะครับมันเริ่มต้นด้วยประตูของ แมนเชสเตอร์
Long ball, so like the ball is really often long in the air.
ซิตี้อย่างรวดเร็วมาก ไม่ถึงสองนาทีนะ ครับ
Don't know how often they had situations where it was header, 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 header.
ดังนั้นคุณก็ต้อง เข้าใจถึงคุณภาพ ของ ซิตี้ที่ มันสุดยอดมากนะครับ
Um, and our job was always obviously to first be ready for these moments and then
คล็อปบอก ว่าเขา พ วกเราเนี่ยนับถือ แมนซิตี้เป็นอย่างมากนะครับ
um, calm the situation down uh, naturally by, by bringing the ball down and play from there.
สุดท้ายแล้ว เราก็ชนะได้แต่เป็นชัยชนะที่ยากลำบาก
So
ในการต่อกรกับ ซิตี้นะครับ
I think we, we did really well. So, for example, big strength of, of Brentford are obviously set pieces.
แต่เราก็มีนัก ฟุตบอล ทั้งหมด เนี่ยสิบเอ็ดคนและตัว สำรองที่ดีนะครับทำให้เราผ่าน
They're really um,
เกมนี้มาได้นะครับ
tricky to defend in these moments. A lot of uh, routines.
ผู้สื่อข่าวก็ถามต่อนะครับบอกว่า ในสถานการณ์
And they didn't have one corner in the first half.
การลุ้นสี่แชมป์เนี่ย
I'm not sure they had one in the second half, to be honest.
ตอนนี้เนี่ ยมันลุ้นสี่แชมป์แล้วคล็อปช่วยพูดหน่อย
That's, that's one of the things you have to do. That means you have to defend them in the right in the right areas,
ว่ามันเป็นยังไงนะครับคล็อปก็บอก <laughs> พูดถึงสี่
because if you don't do that and they get high up, especially down the corners, a little
แชมป์เหรอ ผมไม่อยากจะ เชื่อเลย คล็อปก็บอกอย่างนี้นะ ฮะ
or a little victory for them.
แล้วก็บอกว่าผมยังไม่อยากจะเชื่อหรอก ว่าคุณจะต้อง
We had
คุณจะต้องชนะมันให้หมดทุกนัดเลยเหรอ
really good set pieces as well today. Scored from one, could have scored the third already.
นะฟุตบอลนี่มัน ไม่ได้ง่ายแบบนั้นนะครับไม่ได้ง่ายเป็นแค่ ความคิดเท่านั้น
Um, so really happy about that.
คล็อปบอกว่า
Second half, we had a Little bit struggle when they when they took more risk, when they um,
แต่ถ้ามอง เกมเนี้ย เกม เนี้ยมันเป็นชัยชนะที่มีความหมายมาก
um,
นะครับ
put more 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 players in between the lines.
มีความ หมายมากๆและมี ความหมายว่าเราจะต้องเล่น
We had to adapt to that. We needed a little bit too long.
เพิ่มขึ้นอีกนัดหนึ่งนะฮะเ
They had one chance.
ขาก็พูดติดตลกนะอันนี้ แ ล้วเขาก็บอกว่า
I think it was the only one really, but it, it was a big one.
คุณก็ต้อง ไม่ลืมจุดนี้ไป ด้วยนะครับว่าจากโปรแกรมนับจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยพวกเราแทบจะไม่มี
Uh, they could have scored there. And
เวลาพักเลย
yeah, then we adapted that as well, control the game, scored one or two goals and won the game.
จะต้องเล่นต่อ เนื่องสัปดาห์ละสองนัดไปจนถึงจบ ซีซั่น
How relieved were you to get that
นะครับ
opening goal just before half time?
แต่คล็อปก็บอ กว่า
Because it makes a big difference, doesn't it?
แต่มาถึงตรงนี้แล้ว เนี่ย
one nil at half time compared to nil.
ใครจะไปสนใจเรื่องนั้น ล่ะ
Yeah, it makes a big difference, but it's not a decisive thing.
ฮะ เรามีแมตช์ให้ เล่นแล้วเราต้อง
But of course, I was really happy to that we scored it, especially the way we scored it, because we,
พุ่งไปสิ สู้ไปสิ นี่ก๊อฟคล็อป บอกอย่างนั้นนะครับ
we don't have a lot of time to work on set pieces, but we,
สุดท้าย นะคล็อปก็บอกว่า ไม่ว่าจะอะไรจะ เกิดขึ้นนะครับในการลุ้น
as much as we can, we try to
สี่แชมป์ในช่วงท้ายเนี่ยนะครับ
do it. And seeing then that it works out is, uh, is a really nice feeling.
คล็อปบอกว่า แต่เวลานี้ เนี่ยผมเชื่อ ว่าแฟนฟุตบอล ของเราทุกคนเนี่ยคงจะ
And naturally, with
เป็นเหมือนกันน่ะ
Mo Salah and Sadio Mane missing, of course, there's a lot of focus on, on, on their absence, and, and that's not a disrespect to the players here, I suppose, but
นั่นคือพวกเรากำลังมีความ สุขมาก เราเอาชนะทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกมาได้
it's always good for you as manager to see other step up and score goals, isn't it?
เป็นช่วง เวลาที่พิเศษมากจริงๆ เลยหรือคุณจะเถียงผม
And that's what happened today.
No, absolutely.
อ่า นี่คล็อปก็กล่าวมาแบบนี้นะ
It's, it's completely normal. We all know it will happen when the, when the boys are away, and Naby is away as well.
ครับก็แน่นอนครับเป็นช่วงเวลา ที่ มีความสุขนะครับ ไม่เป็นไม่ใช่เป็นช่วงเวลาที่จะต้องมานั่ง
Um, and so it's,
นู่นนั่นนี่นะครับเป็นช่วงเวลาที่คึกคัก
yeah, it's really, it's, it's, it's really helpful,
celebrate ก่อนที่จะต้อง
the result <laughs> today for to, to calm these discussions down
กลับไป ใช้ชีวิตในการ ทำงานต่อ นะครับ
a little bit as well.
ก็คึกคักไป ได้
Um, no, you're right. It's, I, I understand the question.
จนกระทั่งเดี๋ยว วัน
I understand the
ต่อต่อไปก็ต้องกลับมาทำงานกันเหมือนเดิมนะครับแล้วลิเวอร์พูลงานจากนี้ไปนะครับพวกเขาจะต้องเจอกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่ปรับในตำนานอยู่แล้วนะครับในวันอังคารนี้นะครับเวลาตีสองนะครับลิเวอร์พูลจะต้องเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นแดงเดือดที่ต้องมาเตะกลางคืนเนื่องจากว่าโปรแกรมเนี่ยถูกเลื่อนมานะครับโปรแกรมถูกเลื่อนมาซึ่งล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เอาชนะนอริชซิตี้นะครับมาได้สามประตูต่อสองนะครับพูดถึง quadruple ของลิเวอร์พูลนะครับในอีก สี่เกอ่าสี่แชมป์ในปีนี้นะฮะหนึ่งแชมป์ได้มาแล้วครับนั่นก็คือคาราบาวครับนะลิเวอร์พูลนั้นเอาชนะเชลซีได้ในการดวลจุดโทษ สิบเอ็ดต่อสิบนะครับคาตาผมเลย <laughs> ที่สนามนิวเวมบลีย์เพราะว่าไปรายงาน pitchside ให้กับ พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก จากนั้นใน เอฟ เอ คัพนะครับลิเวอร์พูลจะรอพบกับผู้ชนะในค่ำคืนวันนี้นั่นก็คือเชลซีหรือนะครับเชลซีหรือคริสตัลพาเลสนะครับสองทีมจากมหานครลอนดอนที่จะเตะกัน ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีที่นิวเวมบลีย์เช่นเดียวกันนะครับถ้วยต่อมาที่ต้องลุ้นนะครับนั่นก็คือพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับพรีเมียร์ลีกของอังกฤษเหลืออีกเจ็ดเกมลิเวอร์พูลตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่หนึ่งคะแนนนะครับเพราะนั้นก็ถือว่า ball in hand มันอาจจะอยู่ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะ ซิตี้จะเป็นผู้กำหนด โปรแกรมอย่างที่บอก ดูแล้วซิตี้อาจจะเบากว่านะครับแต่ในสถานการณ์แห่งความเป็นจริงก็ต้องสู้กันไปส่วนนะฮะอีกหนึ่งรายการนะครับลิเวอร์พูลก็จะต้องมีคู่ปรับสำคัญอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ในเส้นทางแต่ต้องไม่ลืมนะครับว่าลิเวอร์พูลจะต้องผ่าน บี อาร์ เอล ให้ได้ก่อนนะครับ บี อาร์ เอล ปีนี้ทุบทั้งยูเวนตุสแล้วก็ทุบทั้ง อ่า บาเยิร์นมิวนิกมานะครับได้วัดฝีมือกันครับระหว่างเยอร์เก้น คล็อปป์กับอูไน เอเมรี่นะครับผู้ที่ชนะจะเข้าไปชิงกับเชลซีหรืออ่าขออภัยครับก็คือเข้าไปชิงกับแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือเรอัลมาดริดที่ปราบเชลซีมานั่นเองนะครับสนุกแน่นอนฤดูกาลนี้นะครับจะเป็นจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่เยอร์เก้น คล็อปป์บอกว่า <laughs> ช่วงนี้เนี่ยดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีกไม่ใช่เยอร์เก้น คล็อปป์ก็บอกว่าเป็นช่วงเวลาที่แฟนฟุตบอลจะต้องแฮปปี้สุดๆนั่นเองนะครับ
ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ไอ ดี